สวัสดีครับ อยู่กับผมมาร์ทนะครับ กับช่องกินกับยู วันนี้เรามาอยู่ในเมนูกุ้งมังกรซาชิมินะครับ ดูครับเพื่อนๆ กุ้งน่าทานมากเลยนะครับ ดูขนาดเทียบกับมือผมนะครับ เป็นไงเพื่อนๆ ใหญ่จริงๆนะครับวันนี้ผมจะมาทานคู่กับน้ำจิ้มโชยุผสมวาซาบินะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสูตรจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรปลาร้านะครับ ดูความเผ็ดนะครับ น่าทานมากครับเพื่อนๆ มาครับลุยกันเลยนะครับเพื่อนๆ มาลองดูความใสเลยครับเพื่อนๆ สุดยอดเลยครับ ดูความใสครับ โอ้ น่าทานมากครับ ผมขอลองก่อนโชยุก่อนนะครับ โหกรอบมากครับเพื่อนๆ หวานหอมมาก มาครับ มาลองน้ำจิ้มซีฟู้ดกันครับ นี่นะครับเพื่อนๆ อร่อยมาก <laughs> ลืมบอกไปนะครับ อันนี้เป็นการทานกุ้งมังกรครั้งแรกของผมนะครับฟินมากๆเลยครับเพื่อนๆ มาครับลุยกันต่อครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา โอ้โหมาครับลองมันกุ้งครับหวานมากๆครับเพื่อนๆอร่อยมากอร่อยมากครับเพื่อนๆน้ำตาจะไหลอร่อยจริง มาครับ โอ้มีความสุขมากๆเลยครับเพื่อนๆ มาครับ ทำโตๆเลยเพื่อนๆดูความใส สุดยอดครับเพื่อนๆกรอบมากครับ หวานมากครับเพื่อนๆ โอ้โหความใหญ่ๆแล้วเพื่อนๆมา สุดยอดครับ โหฟินมากครับ ไม่อยากให้หมดเลยอ่ะ นะครับคำนี้เพื่อนๆ ไม่อยากให้หมดเลย มาครับ โหฟินมาก คำนี้ โอ้ยฟิน อุ้ย โอ้ฟินมากครับ มาครับเพื่อนๆคำสุดท้าย ครับผมก็หมดกันไปแล้วนะครับกับเมนู กุ้งมังกรซาชิมินะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะครับแต่ว่าผมมีความสุขมากๆเลยครับผมโอ้ฟินมากเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆได้ลองนะครับ อร่อยมากจริงๆครับกรอบมากมาดูกันครับคลิปหน้าผมจะมาทานอะไรให้เพื่อนๆดูอีก วันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับผมมีความสุขมากๆเลยครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมนะครับว่าอยากให้ผมทานอะไร แนะนำติชมกันได้ครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับผมมีความสุขมากๆเลยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย